กวเาอืมกรครับนั่นก ใช่คร,รับมือนี้มาเล่นน้ำอยู่บ้านมีเบียกมือนี้ยเลยมาเล่นน้ำ พาพันหนึ่งนะครับผมอากาศร่มเย็นนะมือเนี่ยได้ยินขา่าวว่าเสียรีบเสียได้จะจัดอีกนะครับผมก็ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่อ,อ๋องต้องรอติดตามชมนะครับผมพี่อ้อง หน้าผ่านพิลังซ่วงเลยซ่ <c oughs> วงวางเลยว่า อ่าปักกังบัด mungkin ดันยอด เอาเรื <H ả? S 1> ่องเล่าห้ฟังนังะยิ่งกงเงินแทดิครับผมเจ็อย <với S 2> uhm. ่แล้วแย่งคว้มแล้วครัยิ่งเขากด็กหน่อยยูกัสังต้วไปเข้าไปได้คือเขายิงกองเงินเงเจครับเงินแทด่าเราเงินเจ็ดนะแท้ครับแท้แท้ครับไม่มีโกหกท้านี่เือไปโวงแบบตั้งแต่แบบเขาหลอกึั้งแต่มักงเดมักกันเดีย ก็ค hmm. er. si e ือว่าเนาะที่แรกเล่นบ่เดิ่มต้นเรื่องเล่นว่าที่แรกเนี่ยก็คือพวกกันในตติ๊กต๊อกนี่ล่ะจีบกันไปว่าเล่นดอกหัวกันมานี่ล่ะก็ได้คุยกันเขาก็มาขอเงินผมเนี่ยที่แรกเลยเขาหนาทักมาขอเงินเลยเดิ่มแรกเลยไม่งั้นเพราะว่าซื้อเครื่องก็สนที่ผมจำตัวพิษนะเดี๋ยวแรกก็ส่งให้ไปเรื่อยๆบัญเนี่ยกลัวผมเสียละบ่อใดเลยกว่าผมอยากเป็นเรื่องนี่ก็คือกับ ือค <c oughs> ืออังเขาตัวผมแหละเขากลับไปเอาอนพ่นไม่เห็นไหม<ด>ครับ<ด> <ๆ S 2> ครับเขาไปอาอนใหนไม่ก็เป็นอย่งสี่ล่ะผมเลยบบย่อมครับไอคประมาณนี่แหละนวาสีย่อมคนไงผมเเนาะในเชแบบมีกระเพาไหมเออครับไ้กเรื่องเขาเข้ากับสีประมาณานี่แหละันว่าผมกได้ย่งขึ้นดอกผม ไปทำาบุญนีกวนนะว่าไหมคืออยากเด่นงานมั่นนะคือเห็ดก็ผมส่ผมมามักหลังที่มันก็เกินไปคือขันอยากได้เงินก็คือบมขอดีๆแต่คือมาตัวยังว่ามี่แต่อายหักอายคนเดียวยังเราอย่างแบบนี้อยากได้เงินกับขอผมดีๆก็ได้ผมก็เลยว่าดอกอันนี้ตัวเฮาเหมือนว่าไม่ต้เท่าผมแหงลงไหลง่ายเนาะผมแหงใจอ่อนเขากับผมมีพอน่ะไม่ใอ่ครับผมก็เลยอยากอันนี้อย่างเขาดูแลเขา มก็เลยตวนเขาน่ะมลงเต้งสารเขาน่ะเขาก็ไม่เห็นแบบนี้ผมก็จักสีวาจังไหนเนาะอย่างนึงผมก็ปึ่าอยู่หรอกงูอที่บ้านย่างคล้องอันเดียวง่วน่ะเล็กหน่อยตัวครับอ่าบ้านนี่มันเป็นเถื่อนเรื่องแล้วก็อีกหน่อยบ้านเด้นี่ยท่วัดบ้านแถวบ้านตัวแาวลอยเย็บ่ครับทวันบุรีใหญ่ทวันบุรีครับผมวัดบุรีเนี่ยมาถึงอำเภอครับพี่อำเภอทวันบุรีจังหวัดบ้านใช่อีกเงี้ยนั่นเดียว không mất nó là chắc của mít giá chạy vô hết bèo này đây cứ bỏ đi, mất quá gần bèo này cũng gần hang hang của đấy cũng hang có hang đi nó cũng quá bà nó ngay nó đường ที่เห็ดดอกมั้งพี่ปากบอกเขาแน่ปากบอกเนี่ยผมแน่ปากก็ดเ,เด็ดในเด้อระวับบงนะครับติดออนไลน์กระทางระวังครับระวับบงพวกไม่ยิ้นเดียกันนะเจ็บหลอกถือไส้หุ่นเงินแหงนะครับประเภทผมเ่เคยเจอแบบพื้อที่หรอกแบบว่าเคยเจอแต่แบบคว้ากันดี่ดีประวดเนี่ยเคยประวเพื่อนในนะหาสิบบาท แต่ว่าประเภทว่าถือเลี้ยงหลอกถือหลอกร้ายเป็นอีผมก่เคยเจอแต่ว่าน้องบุ๊กก็ถือหลอกไปทั้ำเงินเจ็ดว่าตัาง้งใจว่าจะเอาความมือสาวไอ้ของนั่นว่าววคือผมว่ได้ตั้งใจเอาผู้สาวหร,รอ,วอกมันมาตัวผมเหมือนนะผมก็มีใจแห่นะออผมว่ได้คิดว่าที่มาเป็นเอยียงทั้งสิ้นนั่นก็คือคุยกันเนี่ยโดนเต๋อไม่ได้ครับประมาณนี้แหละผมว่ได้ว่าเสียวมามาเลยเป็นเป็นทังทีเรา าต่อไปนี่มันก็สิบพรเป็นแบบนี้หรอกเสียหายเจ้าของนะมันก็บาดยังดอกเงินมันของหลากหายมันท้าแม่ได้อยู่แต่ว่าควบมึงคือเข้ามีแม่ควบพักแข่เขาไปนะควบพักที่งเขา้ามีแม่เขาไปนะไอ้มันคือว่าเนาะคนมันมุจักพ่อเนาะตรงอันนี้บาดไม้ถึงไม่ได้ครับแต่เขาก็บาดไม้ถึงบาดใบไปได้ครับ กะกะเหรีห่ยนะไอ้มยังางซะไปนะเ,าเานาะบ่ได้วายผู้ใดเด้อครับอันนี้ผมบอกนี่โทรศัพท์ผมเด้อะบุเด่หมายถึงผู้ใดกัจักพ่อนะครับยาเห็ดจังสีเถาะเนาะครับยาเห็ดเถาะแบบนี้ครับผมตัวเด้อยาเห็ดแบบนี้ถันไปถือกุนเขาอาจชิบ่ยอมก็ได้เด้วยยันอยู่เขาบ่ยอมนี่ไปถือกุญนี่ถือผมมือซื้อได้นี่ถือผมมือซื้อบ่ประยภเล่นแอปหาคู่คือกันแอบหาคู่ในอินเทอร์เน็ตกัน หลวดมากกับไปโดนมากหลายที่เลยต่วโคนอื่นโดน้อนแตไม่ยิ่งหลอกให้โอนเงิ้ยนแหกับเปิดพวกแอปหาคู่ยังไงถือเป็นหลวดเราในแอปเพศสตร์นี่กันเรามัดระวังครับผมเคยถึงยิ่งข่าวมาอยู่ไปที่กันอันตรายกันนี่ไอ้เคยถึงยิ่งข่าวอันตรายอันตรายซิมนี่ยเจ็บเสียจเจ็บเสียถือไม่ยิ่งมาห้องนี่เคยถือแปลในลักษณะอะไรอย่างนี้ผมว่าแบบคอคอ,อกันดีๆละ่ะครับผมต้นเป็นเอฟซีอะแบบ ขอวาที่สิบหาสิบบาทด้วยกันได้โอนี่ยได้กับพ่เพียงโอนเนี่ยต่ว่าเ้างแบบใส่ว่าซอยเหลือเขาทำบุญในเขาก็คือได้ต้นเขานะเขาแต่ได้เขาสิมักห้างบอมักห้องผมบ่ได้ผมบ่ได้ซีเรียสดอกเรื่องนี้แต่มันสิมักบ่มักผมมอสนแต่ว่าคนบมือซื้ที่ห้องนี่เขาไปมันเสียเปล่าแหมจะทิวามเนาะเงินเสียใจอยู่เสียเต็มเนี่ยโมหัก็คือบวบกับที่แรกว่า ที่มันบอกยังว่ามีแต่เจ้าผู้เดียวหุ้ยน้ำเจ้าผู้เดียวที่มีผู้ใดคิดไปเองว่าสันว่าผมคิดไปเองโอ้ยเหมือนเดี๋ยวเหมือนยี่นี้ผมคิดไปเองเหมือนขว้นจริงยี่นี้มาแต่ผมคิดไปเองเหมืนแมืนขึ้นจริงยี่นี้มาแต่ผมคิดไปเองคิดไปเองเหมือนยี่นี้มันเหมือนขว้นจริงงี่นขึ้นซ่ามือนั้นตามเลยแล้วตามไม่พอดพอดบ้าน บาดตรงเดียวบาดตรงเดียนเทคนิคน oh, uh, ี้ย่างใบบดบาดที่นี่สรุปแล้วว่าต้องขอกับเป็นแจ้งความเดียวแล้วก็มีใบแจ้งคว่ำย่างดีครับครับผมก็เห็นอยู่ย่างจะได้มาบอกซว้คนฟังคร้งจะเป็นกติเตียนใจครับเอ๊ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราปังเรแบบเป็นที่ว่าเห็นปังเป็นผู้ท่าหอนตอนเจ๋อหนึ่งแบบก็จะเป็น เป็นการท่าอสอนเจทั้งผมนั่มาหลาันนึงผมก็ย่านได้กันเพราะว่าเห็นแต่น้องบิ๊กม้าเลร่นนั่มือนีมันบอกเลี้ยงเล่าไอ้ฟังกันนะครับเอเมนนะเสือคนไงพี่น้องเออเออก็เล่นมาออกช่องในเบ<อ>ื้องเนี่ก็เล่นมาบอกนผู้ชมฟังนี่เราไม่ยิ่งเป็นทุกข์ครับร้อนใส่เงนินอ,อันนี้เพิ่งแบบแบบป้าแล้วคบกันมากเนี่ยเขาไ่เคยส้นเป็นเหรินแค่นั่งเดียวได้ครับหมอว่าแม่นบอก ส่วนผมไปเที่ยวอยั่ผมมาไปส่วนผมไปไสเดอไปเที่ยวไซเดอรยเหมยพุ่งนึกยังน yep ี่นะผมมาไปงานครับแบประมาณนี้อัผมอยากไปประมาณแบบว่านมียิ่งพวนี้ก็สิเป็นค่อนข้างค่อนข้างเยอะินมหลายใหี่หมสบิวช้อนหนึ่งหมอสบริวชอนหนึ่งบวชอนหนึ่งครับ แต่ว่าเลียนอยู่สัาบันชื่อว่าเทคนิคเทคนิคเทคนิคร่เอคนิกอยเอครับฝากน้ำเนี่ยครับอะไรยเตคนิคกอะไรฝากบอกเขาแน่เห็นเพื่อนกอะไรจะเห็นทังสี่วเนาะอย่งนีกัอะไรคุยกันดีดีละอื่างนี้ก็พราดีเนี่ยให้อยู่จะไปเห็นแบบนี้เถอะจะตัวนะบอกยังไงผมบมาคนขี่ตัวเลยผมบอว่าซื้ซะอยากขี่ตัวผมเป็นที 5น5เท่าต <c oughs> ั้งแ่วานนี้เลยใย <c oughs> เ็ดไปเ็ดมาเรีย้อยไอ้เคยเจอแบบว่าประเภทคือกันละขวากันแต่วันกับขวาแต่วันประดีว ก็แถมมันทหารสิบาทด้วยซื้อแต่ว่าที่จริงกับพิเตรเอฟซีแล้วกว้ายเลยเาแจคกันอย่จะควกันหมั่นนั่มนี้มาถึมักก็เขากบว่าตัวหรวาเขาบอมัเขาอีดีหรอกดัวาแต่งิ้นด้วซื่อโซ่โซ่โซ่ควาักแบบนี้แต่แคว่าตวพวกกราเทศซื้อวองออนไล่์ก็จะเจอไอ้นมิชาชีพหลขึ้นฝนเงินกวนบรดเก็บเงินไปทางไนกนเถอ มเงินดอกซุ่มยังสี่งมอเเงินดอกฮาไม่เซกอะไรพวกอึดโบซื้อซะเิมอเรมีคนเดียวดอกแบบนี้มเด้เงินพรอมสุ่มกะดีกะีนี่เศราสเศร้าเศร้าสุ่มอีเขียวนี่มอได้์ายูดเลยนครับมอได้์าจะของรอยังดอกแต่ว่าก็เศร้าเศรนะเศราเฮ็ดนำแล้วสุ่มยังสอผมเสียรักเทือที่สองคนไทยเทือดเทือที่สองเทือแรกเนี่ยผมเรียนอยู่ด้วยผมพกครับมได้ยอกนา่แนผมเรียนเสียรัก อเสียลักนี่ยไม่ใช่เลียนสาไม่คนมักไปทีงแอนคุยกันมาอเขากลับไปมีค้นไม้ยังสีล่ะโอสีแนมียังสีล่ะต้องไอยากกินน้ำก็ไม่เห็ดโซ่เชียวนี่ยละวันนี้อยู่น้ำไผ่เกมือาเห็ดงาแหน่งสันังสีครับได้มีสมือนี่ล่ะก็ได้เป็นผมมือนี่ล่ะมาเนี่ก็มัดเกือบอีกรอบที่สองนี่นกรอบที่สองโอ้อที่สองละ